สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบเจ็ด จากเมื่อวานนี้ สี่สิบสาม กับบรรยากาศฝนตกกรุงเทพมหานคร และหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ ยังไงเดินทางไปไหนมาไหน เดินทางโดยสวัสดิภาพขับรถใจเย็นนะครับ คลิปนี้มาพูดถึง สอง ข่าวใหญ่มาเก็บตกสัก สอง ข่าวใหญ่นะครับเรื่องแรกมาพูดถึง Crypto Exchange Bybit Crypto Exchange ชั้นนำระดับโลก Exchange ขวัญใจ สายฟิวเจอร์นะครับล่าสุดมีข่าวว่า User ในประเทศอังกฤษเนี่ย จะไม่สามารถใช้ Bybit ได้อีกต่อไป นะครับ โดยทาง Bybit เขาออกมาประกาศนะครับเขาบอกว่า Bybit Exchange เนี่ยจะยุติการให้บริการลูกค้าในประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนนี้มี User เป็นหลักล้าน User นะครับ เหตุผลที่ยกเลิกเพราะอะไร เพราะเขาต้องการปฏิบัติตามกฎระเบียบของ เอฟ ซี เอ Financial Conduct Authority หรือกลต.ของอังกฤษ โดยการยกเลิกนะครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป Bybit จะปิดรับสมัครลูกค้าที่ลงทะเบียนจากประเทศอังกฤษ นะครับ และ แปด ตุลาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปเนี่ยลูกค้าที่ใช้ Bybit จากประเทศอังกฤษ จะไม่สามารถทำธุรกรรมในการฝากได้อีกต่อไป ไม่สามารถฝากได้อีกแล้วนะครับ ถอนได้แต่ห้ามฝาก แปด ตุลาคม Bybit เขาประกาศนะครับ เขาบอกว่า ลูกค้าในอังกฤษควรปิด position ทั้งหมดภายในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มิฉะนั้น Bybit จะ liquidate ทุก position และถ้ามีเงินเหลือคุณก็สามารถถอนได้นะครับ ก็คือ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขา liquidate หมดนะครับ แน่นอน ข่าวนี้นะใครที่เป็น เอฟ ซี จากประเทศอังกฤษที่ใช้ Bybit นะครับอถอนก่อนอย่ารอ deadline นะครับ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวที่ส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin ในระยะยาวนะครับ แต่ระยะสั้นเนี่ยเห็นได้ชัดนะ Bybit โดนหลายประเทศนะครับ ต้นปีญี่ปุ่นก็แบน Bybit ประเทศอังกฤษก็แน่นอนเดินทาง หรือดำเนินรอยตามทางสหรัฐอเมริกานะครับตามทางประธานแกรี่แบนทุกอย่างที่ขวางหูขวางตานะครับ เพื่อนๆคิดไงข่าวนี้ คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวดังที่ออกมาจากเกาหลีใต้นะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ Crypto Exchange ชั้นนำ Crypto Exchange UpBit นะครับ เเกิดดราม่าที่ทำให้ชุมชนคริปโตเนี่ยงงเป็นไก่ตาแตก หลังจากที่ Exchange UpBit ค้นพบว่ามีการโอนเหรียญ เอ พี ที Token ซึ่งเป็นเหรียญ เอ พี ที Token ปลอมเข้ามาใน Exchange นะครับ บางสื่อข่าวเขาบอกว่ามีการปลอมเหรียญ เอ พี ที หรือเหรียญ Aptos ทั้งหมดเนี่ยมูลค่ากว่า สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมี user โอนเหรียญปลอมเข้ามาขายใน Exchange UpBit และขายได้นะครับ ก็ข่าวเขาบอกว่ามันมีเว็บไซต์ปลอมนะครับ เว็บไซต์ที่แบบปลอม AirDrop ขึ้นมาชื่อเว็บไซต์ claim apt dot com โดยมีการ AirDrop เข้าไปกว่า สี่แสน wallet นะครับ แล้วก็มี user โอน AirDrop เหรียญปลอมเนี่ยเข้าไปขายใน Exchange UpBit ส่งผลให้มีการระงับการฝากถอน เอ พี ที Token เพื่อดำเนินการตรวจสอบถึงความผิดปกตินะครับโดยรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีบั๊กใน Exchange นะบั๊กที่ทำให้ Wallet System เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบ source code ของโทเค็นได้นะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถ detect ได้ว่าไอ้โทเค็นเนี่ยมันจริงหรือปลอมนะครับมูลค่าความเสียหายบางสื่อข่าวนะครับ เขียนว่ากว่า เก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่บางสื่อข่าวเนี่ยเขียนแค่ว่าปลอมเหรียญ เอ พี ที โทเค็นขึ้นมามูลค่ากว่า สามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ทำให้นึกถึงตอนเพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตนะครับ มีคนตั้งคำถามเยอะมากว่า เอ๊ะ ถ้ามันเกิดมีคริปโตปลอมขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดมีคนปลอมเหรียญขึ้นมาจ่ายตังโอนเงินหรือเข้าไปขายใน Exchange เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนพอเราเข้ามาในวงการนานขึ้นเนี่ยเราศึกษามากขึ้น เรารู้ว่า Bitcoin เนี่ยเป็น Open Source Code นะมันตรวจสอบได้นะครับเคสนี้เนี่ยมันเป็นเคสของ Centralized Exchange มันเป็นเคสของ Aptos มันเป็นเคสของ Bug ที่เกิดขึ้นใน Exchange ซึ่งเอาละเราพอเข้าใจได้นะครับ แต่คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยนะและโดยเฉพาะหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกที่ไม่เข้าใจเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะยิ่งแบบเพ่งเล็งคริปโตหรือเปล่านะครับ คนใหม่ที่ไม่รู้จักคริปโตเนี่ยยิ่งอยากจะถอยหลังหรือเปล่านะแทนที่จะเข้ามาช่วยกันดันตลาดใน bull market เนี่ยเขาอาจจะยิ่งกลัวหรือเปล่า ตรงนี้น่าคิดนะครับ ก็สรุปเป็นบั๊กในระบบของ UpBit ที่ไม่ได้ตรวจสอบ source code นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม